สวัสดีค่ะสารคาม USA ค่ะ หลังจากไปเที่ยวกลับมาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้ค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะ มีหยังแน่ นี่ค่ะข้าวเบียร์เนาะค่ะ หรือว่าข้าวเฮาเอาไปแช่น้ำมาตำแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หน่อไม้ค่ะหน่อไม้นี่เฮาซื้อมาเป็นกระป๋องก็เอามาทุบต้มเนาะค่ะต้มแล้วแล้วแล้วก็เห็ดหูหนูค่ะบ่ใส่หมดดอกค่ะ แต่ว่าก็ นี่ครับสิใส่เห็ดหูหนูเนาะค่ะมื้อนี้ไปเห็น ยู เอส มาเลยซื้อมาเนาะค่ะ บักบวบค่ะ บักบวบหอมบ่ค่ะเขาเจ้าเอิ้นเนาะก็สิใส่นี่ค่ะ อันเขียวๆนี่อย่าคิดว่าหยังเนาะค่ะ เด้อมันเป็นผักขาเนาะค่ะผักขาแช่แข็งเนาะค่ะ ใส่พอให้มันมีกลิ่นพอให้มันแซ่บมันนัว น้ำยานางมื้อนี้สิใส่แบบผงเนาะค่ะก็มีเขาปรุงสำเร็จมาแล้วเนาะค่ะก็ตั้งน้ำต้มแล้วค่ะแล้วใส่เบิ่ง หลังจากเดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังจากเดือดได้ที่แล้วเฮาก็มาปรุงอีกเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำปลาแดกนัวๆค่ะ หนึ่งทัพพีเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะมักรสชาติใดก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เติมด้วย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะแล้วแต่ผู้มักอีกเนาะค่ะ บ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่ขาดไม่ได้ค่ะ เป็นไดค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ แกงหน่อไม้เนาะค่ะอยู่อเมริกาก็กินได้ค่ะ มันบ่ ไอ้นั่นเก่ามันก็ ซอยเฮาได้ให้เฮาอยากกินเนาะค่ะเป็นไดค่ะหน้าตาเนี่ยล่ะค่ะแกงเนาะ ตบท้ายค่ะตบท้ายด้วย ผักชะอมแช่แข็งเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปค่ะ กินตลบอบอวนเนาะค่ะเนาะโอ้เป็นตาแซ่บค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะเรียบร้อยโอเคค่ะซิมเบิงแซ่บบ่เนาะค่ะ โอเคแล้วค่ะรสชาติ พร้อมเสิร์ฟค่ะบ๊ายบายพ้อกันตอนกินค่ะส่ำนี้ละ สวัสดีค่ะ สารคาม USA มาอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แกงหน่อไม้หลังจากแกงหน่อไม้เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องฮ้อนๆเนาะ พร้อมตำบักหุ่งค่ะขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้คู่กับตำบักหุ่ง เป็นอีหยังที่แซ่บเนาะค่ะเนาะ อากาศมื้อนี้ก็หนาวเนาะค่ะเนาะ หนาวนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะอากาศดีพี่น้องข้างนอกเนาะค่ะ หลังจากไปเที่ยวกลับมาเนาะค่ะเนาะไปกับแม่ย่าเนาะค่ะ ไปอิหยังก็เนาะ ไปภาคใต้ภาคเหนือไป หลายค่ะไกล อาทิตย์หนึ่งสิบมื้อล่ะพี่น้อง หิว กินแต่อาหารบ้านเขาเนาะค่ะสิบกว่ามื้อคิดฮอดตำบักหุ่ง ผักพี่น้อง ไปเอสมามาเนาะค่ะเมื่อวานเนี่ยหลังจากมา ฮอดวันเสาร์ยามมื้อคืนเนาะค่ะ วันอาทิตย์แฟนก็พาไปเอสมาเนาะค่ะเนาะไปซื้อกับข้าว ไปเที่ยวกับม่วนอยู่ค่ะ ไปนอนเฮียนยาคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ไป อ่า นอร์ทแคโรไลนาแล้วก็เซาท์ แคโรไอ้หยังก็ค่ะแล้วก็จอร์เจียแล้วก็ฟลอริดาแล้วก็ไมอามี่เนาะค่ะเนาะ ไปกับม่วนค่ะเพราะว่ามันบ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อน เอารถไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็แวะพักกินข้าวเนาะค่ะ เข้าห้องน้ำ คือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะเพราะว่า อากาศทางภาคใต้เขามันหนาวมันมันร้อนเนาะค่ะ ทางเฮามันหนาวตอนนี้ โอ้แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้ ร้อนร้อนโอ้แซ่บ ตำบักหุ่งพี่น้อง เป็นหวัด บักถั่ว แกงหน่อไม้มันก็แซ่บค่ะถึงมันสิบ่สดคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ แบบบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องปรุงเฮาก็เอามาจากบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปเที่ยวกับม่วนๆพี่น้องไปแบบ พ่อพ่อเมียมันบ่ค่ะก็จอดรถนำริมทางมันก็สิเป็นทะเลแหมพี่น้อง เป็นทะเลเป็น เป็นน้ำก้อยแหมพี่น้อง พวกปลาพวกนกหลายหลาย พวกปูจั่งซี้แหม แล้วก็ไปขี่เรือ ซื้อตั๋วเรือ แล้วก็ขี่ ขี่เรือไปเบิ่งแบบ ไอ้บ้านเขาน้ำทะเล ไปเบิ่งธรรมชาติ ไปเบิ่งปลาเบิ่งเขาก็สิมีไกด์ล่ะค่ะ อยู่ในเรือเขาก็สิบรรยายให้เราเบิ่งม่วนดีค่ะ ไปสิบมื้อคิดฮอดกับข้าวบ้านเราเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อยากก็มีแต่ซื้อกินไปร้านอาหารจั่งซี้แหมพี่น้อง ไปเช่าบ้านอยู่ก็ เช่าคืนหนึ่งจั่งซี้ก็ซื้อพวกไก่ทอดพวกหยังไปกินจั่งซี้แหม มันบ่คือบ้านเราเนาะค่ะเนาะ มันคืออยู่นี่ อยู่นี่ก็เฮ็ดกินได้เลยเนาะค่ะ อยู่เรือนเราบ้านเรา ไปเที่ยวจั่งซั้นมันต้องมีรถบ้านไปพี่น้อง เมื่อยก็พัก เราอยากอยู่หม้องนี้เราก็นอน มีรถบ้านค่ะ ไปม่วน เบิ่งธรรมชาติบ้านเขา ม่วนดีพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งนี่บ่มักเอาเครื่องฝานเนาะค่ะ มักยำมักสับเอามันแซ่บ มาอยู่พี้ก็เฮ็ดกินได้คือบ้านเราพี่น้อง ซื้อเครื่องมาเราก็เฮ็ด บ่ได้ยาก แฟนเพิ่นก็กินของเพิ่น เราก็เฮ็ดให้แล้วแต่เพิ่นอยาก อันใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด แต่เราเฮ็ดบ่ได้แฟนเพิ่นก็บอกเพิ่นเฮ็ดเอง ไปเที่ยวบ้านเขาก็ดีอย่างค่ะ เมืองเก่าเขาก็มี หม้องหั้นคือบ้านเราล่ะค่ะ ไปเที่ยวก็เลย อยู่พี้ก็ดี อาจจะดีกว่าบ้านเราหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพูดถึงถ้าให้สู้บรรยากาศ สู้ทะเล สู้บ้านเราบ่ได้ดอกค่ะ บ้านเรามันร้อนเนาะพี่น้อง บ้านเขาก็ร้อน แต่ว่า น้ำทะเลมันลงเล่นบ่ได้แหมพี่น้อง เขาบ่เห็นเขาลงเล่นกันเนาะ แต่ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เทื่อหน้าเว้ากับแฟนว่าเราเอารถบ้านมาดีกว่า เช่ารถบ้านมา แบบนอนอยู่ใกล้ ใกล้ป่าใกล้หยังจั่งซี้แหมพี่น้อง เราก็นอนเทิงรถบ้านสบายสบาย ส่วนมากเขาไปเที่ยวเขาจะเอารถบ้านไปเนาะค่ะเนาะ ไกลปานใดก็ขับรถแฟนขับรถเก่งค่ะยอมรับ ที่แรกคิดว่าเพิ่นสิเพิ่นขับรถแบบข้ามไปอีกรัฐอีกครับ สองมื้อสามมื้อ ขับรถเก่งอีหลีพี่น้อง แล้วก็ไปเที่ยวก็ม่วนพร้อมเนาะค่ะไปกับแม่ย่า ค่ำมาก็ถ้าบ่เช่าบ้านก็ นอนโรงแรมเนาะค่ะ ค่ำก็ อาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวข้างนอกไปดื่มกันจั่งซี้ม่วนพี่น้อง ถ้าเป็นรถบ้านคือสิดีเว้ากับแฟน แบบเราสินอนใกล้ใกล้ติดทะเลแบบ เออ มีหม้องเขาก็สิมีหม้องแคมปิง ให้รถจอดนอนจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วก็ทกเบ็ดกันอิหยังม่วน อยากไปจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่าไปเพิ่นไปกับแม่ย่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมักสิเลือกสินอนโรงแรมกับ นอนบ้านพักบ้านเช่าแหมพี่น้อง คืนละหกร้อยเหรียญเอาคิดเบิ่ง บ้านบ้านเช่านะแม่ย่าเพิ่นก็เช่าจั่งซี้นะโรงแรมก็ คืนละร้อยสี่สิบห้าสิบเหรียญจั่งซี้ ก็นอนพัก ก็โอเคนะคะ พอพอตอนเช้ามาก็กินข้าวแล้วก็ อั่นขับรถไปเที่ยวกันบัดนี้ก็เปลี่ยนหม้องนอนใหม่ ก็ม่วนดีพี่น้อง ไป ไปเบิ่งแขไปเบิ่งปลาไปเบิ่ง มีซุแนวให้เราเห็นเนาะค่ะ มันก็แบบเดียวกันกับบ้านเฮาเลยค่ะทางบ้านเขาทางบ่มีอากาศหนาวเนาะค่ะมีปลามีปู มีบาร์มี หม้องนั่งดื่มน่ะค่ะ ร้านอาหารกับหม้องนั่งดื่มมันสิ อยู่หม้องเดียวกันแหมม่วนดีเนาะค่ะก็ดื่มกันกับแฟนกับแม่ย่าเนาะค่ะเนาะ ม่วน อย่างคักไป สิบกว่ามื้อเนาะค่ะเนาะ เมื่อยก็พัก ห้องน้ำก็ โอเคเนาะค่ะหม้องหม้องพักหม้องเซาเราก็ สะดวกสบายแหมพี่น้อง แต่ว่าเว้ากับแฟนว่าเที่ยหน้า มารถบ้านดีกว่าเนาะค่ะเช่ารถบ้าน ค่ำไสนอนหั้นพักแบบสบายสบายมีรถบ้านพี่น้อง ม่วน แซ่บแกงหน่อไม้แซ่บตำบักหุ่ง <laughs> แล้วก็เว้าเรื่องไปเที่ยวสิบมื้อเนาะค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะไปเที่ยวบ้านเขาขับรถไป ข้ามไปรัฐนั้นรัฐนี้ ในเมืองเขามันมีจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ไปหม้องนี้เออเราก็ได้รู้เนาะค่ะว่า มันคือบ้านเรา มันมีบักหุ่งมีต้นนั้นต้นนี้คือบ้านเราล่ะค่ะไปภาคใต้บ้านเขาเพราะว่าบ่มีอากาศหนาว มีแต่อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะไป ฟลอริดาไมอามี่เนาะค่ะไป แล้วก็ไปเช่าเอ่อ ไปซื้อบัตร นั่งเรือเนาะค่ะนั่งชั่วโมงครึ่งนี่แหละค่ะ เขาก็บอก เอ่อ บรรยายเอ่อมีมีหยังแหน่ในทะเล มีปลาหม้องหั้นมีอันนั้นอันนี้ แบบบ้านเราล่ะพี่น้อง เขา save ความปลอดภัยเราแบบบักดีเลยเนาะค่ะ ก่อนสิลงเรือ ตอนนั่งเครื่องบินล่ะค่ะหม้อง เสื้อร่มชูชีพอยู่ไสหยังอยู่ไสหม้องออกไสเราก็ไปก็ม่วนดีค่ะพี่น้อง อันใดเราบ่รู้เราก็ได้รู้เนาะค่ะ อันใดเราบ่เห็นเราก็ได้เห็นเด้อพี่น้อง มาอยู่พี้เนาะค่ะก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ข้อเสียของมันคือ มันหนาวค่ะอยู่นี่ แต่ว่าคันไปเที่ยวภาคใต้มันบ่หนาวค่ะ ไปสิบมื้อมีความสุข happy ดีค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เว้า เฮฮาม่วนไปว่าไปเที่ยว ไปเห็นหยังแหน่ อากาศบ้านบ้าน ภาคใต้บ้านเขามันเป็นจั่งใดแหน่มันคือบ้านเราบ่ การไปเที่ยวการหลับการนอนการอยู่การกินมันคือบ้านเราบ่เนาะค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือล่ะค่ะ กลับมา มันก็หนาวคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าเราไปเที่ยวแบบว่า สิบมื้อก็ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ อยู่พี้เขาก็บ่ได้ อิหยังมากมายกับโควิดเนาะค่ะ เป็นก็เป็นไปเนาะค่ะเราต้องทำมาหากินดิ้นรนกันไปเนาะค่ะเนาะ สาวสารคาม USA ก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าเราไปเที่ยว เราได้เห็นหยังแหน่เราได้รู้หยังแหน่ อากาศเขาว่าบ่หนาวบ้านเขามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันคือบ้านเราบ่ เอาละค่ะ ไปละค่ะ สาวสารคาม USA บ๊ายบายค่ะ